อ๋อเพิ่นกำลังจุดธูปให้ไปจุดไปบอก
ท่านนายก ครับได้ท่านนายกเป็นจุด
อันเงินนี่เพิ่นมาจังไดนอ
เงินนี่เพิ่นบูชาโชคลาภวาสนา
โอ้ยอยู่ไสนอเงิน
หนูลำแล้วก็ไปการหนูได้สามสิบสองบาท
เออ ว้า
สามสิบสองบาทบอกว่าถอนว่าเกินบ่
พอแล้วพอแล้วบ่เบิดทุกคน
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
แปดสองแปดสิบสอง
บ่ทันเบิดทุกคนบ่ทันเบิดทุกคน
โอ้ยจะไปติดตัวกันคักเด้เหมือนแห่งวันจันทร์
เออ
แปดสองแล้วค่ะแปดสองนับเหรียญแล้ว
แปดสองอ่ะ
อืม
ยันพูดจุบก่อน
ก็ดอกไม้ขึ้นงานเดี๋ยวดอกไม้
มันเป็นการจะพูด
รักบ้าน
การรักบ้าน
นี่นี่สามลักบาทด้วย
นี่
นี่
รักบ้านแม่ต้นนี้ศาลพระภูมิ
อืมอยู่ข้างใน
นี่นี่นี่ ลักบาทหมู่แปดได้นี่ นั่นผ่า
เป็นเป็นเสาหยังบุนี่เสา
วัดตำบลบ่
รักบ้าน ปลัด
ของหมู่แปดมันอยู่หุ่นเนาะ
เดี๋ยว จุดจุดเทียน
เดี๋ยวจะบอกสู้ฟังแบบเรื่องง่าย
อืม โอ้ครับผม
บอกใช่ไหมอยู่ จุดถูกพนมมือด้วยครับ มาย้อนคิดจะก่อนยังไป
<laughs>
แต่สีสันแต่สีสันมัน
อืม
ตั้งจิตตั้งใจมื้อนี้เฮามาขอขมาลาโทษ มาขอโชคขอลาภขอพร ศาลหลักบ้านพระภูมิเจ้าที่ของเทศบาลโนนสงามเฮา
อืมแม่งบ่ มันเนี่ย
โอ้ถอด
เออ
อ่ะ
ริตวานเมตังสเมตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังภานันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตลิเกวิมานเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนคหะเนเคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาทะโวเมสุนันตุ ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ มื้อนี้ ท่านนายกคณะบริหารสมาชิกสภา และก็พนักงานข้าราชการเทศบาลตำบลโพนงาม ถือโอกาสขอขมาลาโทษขอโชคขอลาภขอพรพระภูมิเจ้าที่ อ่าปีหนึ่งเทื่อหนึ่งอ่าในการเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ถือว่าเป็นปีใหม่ไทย อ่าลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกได้อ่าปักธูปแล้วก็ คล้องมาลัย อ่าพระภูมิเจ้าที่เฮาแล้วก็ศาลหลักบ้านเฮา
มะลิ
มาครับของ ครับตึงมา ครับให้ลูกให้หลานคณะผู้บริหาร ข้าราชการพนักงานทุกคน อ่าอยู่ดีมีโชคมีชัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อ่าที่สำคัญกับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
<laughs>
ดูแลลูกหลานเด้อครับเด้อสาธุภายในปีนี้แหละ
สาธุ
ให้เพิ่นได้ทราบว่าเทศบาลโพนงามถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
อืม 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 สาธุ
อ่ะ
เอา
บริจาคเก้าบาทถึงวันที่หนึ่ง
<laughs> อืม
เออนี่กูขายคนจากกูเออ
อืม
ขอให้สุขดีไปเด้อสาธุ สงสงน้ำนะท่าน
อืม
เข้าข้างก็ได้นะเข้าข้างก็ได้ครับเข้าข้างก็ได้เอาโตหาเอาก็ใส่ตัวหนึ่งหนึ่ง
ไปเลยสงเลย
<laughs>
มันหันได้แปดสิบสองบาทบ่หนึ่งแปดสอง
สงราคา
สงมันค่าไปมากๆอย่าหดหูคนนี้
ลงมัน สะอาดสะอาด หลังคาลงมาก็ได้ครับ
อืม หด หดสร้างนำ อืม
ครับได้เลยครับ เอาเลยนะครับเด้อ
อืม
ทางข้างหลังก็ได้ครับ
หือ เอาเลยบ่
ครับเอาเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปรถผู้ใหญ่คนละ ครับ
เออ เออ โอ้ ระบุชื่อพร้อม
โอ้เสียงเจ้ามาก่อนหมู่เลยเด้
<laughs> ย้านเพิ่นจำบ่ได้ เออ โอ้ ระบุชื่อนำ <laughs>
ลูกหลานเจ้าบ้านเจ้าเมืองมื้อนี้ลูกหลาน
เอาเลยครับเด้อไผมาสงครับเชิญครับ ครับเลย
เทศบาลสมบัติคน
อืม
เอ้ยย้ายย้ายเลย
งามขอมาขออนุญาตหกสูงเจ้าที่เจ้าทานพ่อแม
ย้ายเชื่อหรอก เออใส่ให้นั่นนั่นนี่แน่นั่น่นี่
ศาลอยู่ทั้งนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้ความเจริญ
นั่น
เอาเลยครับเอาเลยทั้งหลังทั้งทาง
นั่นมาหา ผู้ขาลูกหลาน
มันคือจะลำบากใจต้องมีแตะบูขอ
มีแห้ง
<laughs> ย้านจำชื่อบ่ได้วะ อืม <chuckles>
เรียกเด้อก่อนสิสาก
โอ้ <chuckles> อืม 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 เดี๋ยวมีโชคมีชัย
เลขรางวัลที่หนึ่งไก่ถือเด้
โอ้ทุกคนเลย
อ
รางวัลรางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยเนาะครับ
ครับ
ขอดูบัดนี้ผู้มันสิว่าให้ว่าหรอก
อืม
ปรารถนาจึงไหนขอให้สิ่งนั้น
เอาเบิดครับทั้งสร้างทั้งมา
อ้าว ขอรางวัลที่หนึ่งหน่อยเด้อผู้ข้าเอ่ย
พาหนะเพิ่นพุ่นละ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน
เพิ่นจุ่มเพิ่นเย็นเฮาก็ไปมาร่ำรวย
เอ่อปู่ตาศาลหลักเมืองหลักบ้าน ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ
โชคลาภเข้าตาบาดนี้
เออ
สร้างแห้งแล้วเด้อเขาตายท้องแล้ว
<laughs> โอ๊ย
จนหงายหลังคือจนดอด
<laughs>
คือจนดอด
บ่ครับ อืม
แปดสองค่ะ
บ่ เออ
แต่ละผลแปดสองสองแปด
อืม โอ้
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
<laughs>
เอาหน่อยก็หน่อยจอละ
อืม
มีรถขายรถที่บ้านขายบ้าน
ก็ไม่ก็ไม่รู้สินะ
คำนี้คุณคุณยังได้มีคนบอก
อืมอืม
มีมีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
ครับ ก็ เอ่อ เป็นพิธีรดน้ำนะครับ เอ่อ ศาลหลักบ้าน ศาลหลักเมืองนะครับ ของ เอ่อ หมู่แปดนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นศาลปู่นะครับ ศาลปู่ตา ก็พนักงานและ ท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็พนักงานนะครับ เนื่องในวันสงกรานต์นะครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในการงานนะครับ ร่ำรวยนะครับผม ทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งทางช่องพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อก็ได้ เอ่อ บันทึกคลิปวิดีโอนะครับ เป็นพิธีนะครับ เอ่อ รดน้ำนะครับ ศาลหลักบ้าน ศาลหลักเมือง ศาลปู่ตานะครับผม
อืมเพราะว่าเห็นของเทศบาลที่บุญเขาได้นะ เออรอบหกเดือน
อิหยังเนาะ เราเนี่ย <laughs> อืม อืม เออ รถช้างก่อน รถ รถงัวช้าง อ้าว หัวสิง ช้าง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกลอตเตอรี่ โชคลาภขายหมาน นี่คนนี้มัน คนนี้หมานเรื่อยๆนี่กำลังรถช้างอยู่นี่
ไปประตูไปไป
<chuckles>
งานวิชาการของหนูผ่านเด้อรอบนี้
อืม โอ้ ขอให้ผ่าน ขอให้ผ่าน
ปล่อยผ่าน
อืม
อย่ามีแนวของแนวค่าเด้อให้ผ่าน
อืม อืม ๆ ๆอือ
ดาว
<laughs>
ไม่คือไม่ไหวเอาถูกมันมาจุดนะ
ห่วยเขาเมื่อเบิดเหรอ <laughs> มีไฟจดมาเลย
ถูกตัวเลข
นะครับ ก็เสร็จสิ้นพิธี อ่ารดน้ำนะครับ ผมสักการะ ศาลอ่าปู่ตานะครับ ของตำบลพลงามนะครับผม